สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อ 1.3 คือหัวข้อชุมชนศึกษานะคะ โดยผู้บรรยายวันนี้นะคะ ดิฉันแพทย์หญิงพาณิชย์ จันทจร แพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ เรามาดูกันว่า community หรือชุมชนศึกษาเนี่ยเป็นมายังไง เริ่มต้นได้เลยค่ะ community หรือการเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนนะคะ มีความสำคัญยังไง สำหรับเด็กปฐมวัย การดูแลเด็กปฐมวัยในแต่ละคนนะคะ นอกจากที่เราจะต้องเรียนรู้และทราบถึงธรรมชาติของเด็ก และพื้นฐานของครอบครัวแต่ละคนแล้วนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนที่เด็กได้เติบโต ได้ถือกำเนิดและเติบโตขึ้นมา จะทำให้เราทราบว่าเขามีพื้นฐานและมีธรรมชาติความเป็นมายังไง นำไปสู่การดูแลแบบองค์รวมที่สมบูรณ์ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กได้อย่างดีค่ะ ในบทที่จะพูดถึงต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีของชุมชนศึกษา และรวมไปถึงเครื่องมือที่ใช้ศึกษาค่ะ ความหมายของชุมชนนะคะ หัวข้อนี้ ชุมชนหมายถึงอะไร ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่อยู่ร่วมกันในเขตหรือบริเวณเดียวกัน ที่มีพื้นที่แน่นอน มีการดำเนินชีวิตคล้ายกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน และอยู่ใต้กฎเกณฑ์กฎระเบียบเดียวกัน ซึ่งชุมชนนะคะจะประกอบไปด้วย 1 คนนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องเป็นคนนะคะ คนเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างยิ่งของชุมชน หากปราศจากคนหรือไม่มีคนแล้วเนี่ยก็จะเป็นชุมชนไม่ได้ ข้อที่2ก็คือความสนใจร่วมกัน คนที่อยู่ในชุมชนนั้น จะต้องมีความสนใจ อย่างใดอย่างหนึ่งร่วมกัน และความสนใจดังกล่าวเป็นผลมาจากการอยู่ร่วมกันในเขตอาณาบริเวณเดียวกัน ข้อที่3นะคะก็คืออาณาบริเวณ คนและสถานที่นะคะจะแยกจากกันไม่ได้นะคะ ต่างเป็นส่วนประกอบสำคัญและมีความสัมพันธ์ต่อกัน แต่การจะบอกว่าจะกำหนดขอบเขตหรือสถานที่ชุมชนหนึ่งๆนั้นก็จะเป็นเรื่องยาก แต่สิ่งสำคัญเลยคนกับสถานที่หรืออาณาบริเวณเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันและมีความสัมพันธ์ต่อกัน ข้อที่4นะคะ การปะทะสังสรรค์ต่อกันหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า interaction นะคะ เมื่อคนมาอยู่รวมกันเป็นชุมชนเดียวกันแล้ว แต่ละคนนะคะจะต้องมีการแลกเปลี่ยนและการปฏิบัติมีความสัมพันธ์ต่อกัน ข้อที่5 ความสัมพันธ์ของสมาชิกหรือ relationship นะคะ ความสัมพันธ์ต่อกันของสมาชิกในชุมชนนั้น เป็นสิ่งที่ผูกพันทำให้สมาชิกอยู่ร่วมกันในชุมชนนั้นได้ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ชุมชนจะต้องมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ตลอดจนแบบแผนการดำเนินชีวิตในชุมชน ซึ่งแต่ละชุมชนเนี่ย คนในชุมชนก็จะมีวัฒนธรรมหรือประเพณีขนบธรรมเนียมที่คล้ายคลึงกันและเป็นรูปแบบเดียวกัน ถัดมานะคะ จะเป็นหัวข้อขององค์ประกอบของชุมชน จะแบ่งออกเป็น 3 อย่างหลักๆด้วยกันนะคะ องค์ประกอบแรกนะคะก็คือองค์ประกอบทางด้านมนุษย์นะคะ เป็นองค์ประกอบที่มีบทบาทสำคัญมากสำคัญอย่างยิ่งในชุมชน จากการวิวัฒนาการของมนุษย์จนถึงทุกวันนี้นะคะ มนุษย์เนี่ยจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะ หรือนอกจากจำเป็นที่จะต้องรวมกันเป็นกลุ่มนะคะ สรุปได้ว่าในทุกชุมชนไม่มีใครเลยที่ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว ทุกคนในชุมชนหรือมนุษย์ที่อยู่ในชุมชนเนี่ยจะต้องมีการไปมาหาสู่หรือติดต่อกับบุคคลอื่นในชุมชนนั้นๆ องค์ประกอบที่2นะคะ ก็คือเป็นองค์ประกอบด้านสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น ซึ่งจะมีหลายลักษณะทั้งเป็นรูปธรรมและนามธรรมนะคะ นำไปใช้ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องจำเป็นที่จะต้องใช้ในการดำรงชีวิตอย่างเช่น รถยนต์โทรทัศน์ตู้เย็น พัดลม เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะ นอกจากจะเป็นวัตถุและสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุก็อย่างเช่น แนวความคิด ปรัชญาค่านิยม ความเชื่อความรู้ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ล้วนแต่ว่ามนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นนะคะ ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้จะแตกต่างกันไปในแต่ละชุมชน แล้วก็จะมีสภาพและระดับที่แตกต่างกัน องค์ประกอบด้านที่3ก็คือองค์ประกอบทางด้านธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เช่น ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์ทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายนะคะ ซึ่งทุกชุมชนจะต้องมีสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเป็นส่วนประกอบ สิ่งต่างๆนะคะ ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นจะมีความสำคัญต่อกันเหมือนกับองค์ประกอบที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าชุมชนนั้นมีสภาพแวดล้อมสภาพอากาศที่แห้งแล้งทำให้ดินแตกระแหงน้ำไม่เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของพืชผล ก็จะส่งผลมีความสัมพันธ์ต่อการใช้ชีวิตของคนในชุมชนนั้นๆได้นะคะ องค์ประกอบชุมชนทั้ง3ประการนี้นะคะจะมีความสัมพันธ์และมีการปฏิบัติต่อกัน ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่อยู่ภายในชุมชนหนึ่งๆเริ่มจากองค์ประกอบด้านมนุษย์นอกจากจะมีความสัมพันธ์และปฏิบัติต่อกันแล้วยังจะต้องไปมีความสัมพันธ์ต่อสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นด้วยนะคะอย่างที่ยกตัวอย่างไปก็เช่น เรื่องของการเพาะปลูกหรือเรื่องการนำต้นไม้ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ลักษณะของชุมชนนะคะหัวข้อนี้นะคะจะเป็นการแบ่งประเภทของชุมชนออกเป็นประเภทต่างๆนะคะซึ่ง อาจจะใช้หลักเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปเช่นแบ่งตามพลเมืองหรือว่าแบ่งตามพื้นฐานทางเศรษฐกิจแบ่งตามความสัมพันธ์ของหน่วยงานรัฐหรือแบ่งตามลักษณะพิเศษของประชาชนนะคะ แต่ว่าสามารถแบ่งออกเป็นลักษณะชุมชนง่ายๆได้2อย่างเลยก็คือชุมชนชนบทและชุมชนเมืองนะคะ จะขอกล่าวในเรื่องของชุมชนชนบทก่อน ชุมชนชนบทนะคะเป็นบริเวณที่ผู้อยู่อาศัยอยู่ตามภูมิประเทศที่อยู่นอกเขตเมืองจะมีบ้านกระจายกันทั่วไป รวมกันอยู่เป็นหมู่บ้าน ซึ่ง เป็นลักษณะ ศูนย์กลางนะคะจะมีศูนย์กลางในการทำกิจกรรมร่วมกันโดยคนในชุมชนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ถ้าจะกล่าวถึงชุมชนชนบทนะคะเราอาจจะเข้าใจตรงกันว่าชุมชนชนบทเนี่ยจะเป็นขอบเขตของบริเวณตำบลหมู่บ้านนะคะซึ่งหน่วยการปกครองของท้องที่นั้นก็อาจจะเป็น หน่วยงานหนึ่งของรัฐบาลนะคะถัดมา จะเป็นลักษณะของชุมชนเมืองนะคะก็จะหมายถึงอาณาบริเวณที่มีประชากรอยู่ร่วมกันจำนวนหนึ่งและต้องมีความหนาแน่นมากพอสมควรนะคะ เป็นบริเวณที่มีอาคารบ้านเรือนหนาแน่น อยู่ในเขตการปกครองแบบใดแบบหนึ่ง ประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็จะมี อาชีพที่แตกต่างกันออกไปมีความเจริญเป็นศูนย์กลางต่างๆรวมไปถึงความ เสื่อมโทรมเราก็จะเจอได้ในชุมชนเมืองก็ได้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างเช่นรถไฟฟ้า เครื่องบินสนามบินนะคะตึกรามบ้านช่อง ตึกสูงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มาดูข้อแรกนะคะระบบการปกครองระบบการบริหารประเทศหรือการปกครองประเทศย่อมส่งผลต่อบุคคลที่อยู่ในชุมชนแต่ละชุมชนนั้นๆนะคะความสัมพันธ์ ย่อมแตกต่างกันออกไปเช่นการปกครองแบบประชาธิปไตยการปกครองแบบเผด็จการการปกครองแบบคอมมิวนิสต์เป็นต้นนะคะ ซึ่งแต่ละชุมชนเนี่ยนะคะ ก็จะมีการปกครองของตนเองที่แตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกันในแต่ละชุมชน ข้อที่2นะคะ คือระบบเศรษฐกิจนะคะ อิทธิพลของระบบเศรษฐกิจ ในชุมชนใดชุมชนหนึ่ง ก็เป็นตัวกำหนดการเปลี่ยนแปลงของชุมชนอย่างมากนะคะ ตัวอย่างเช่น ระบบเศรษฐกิจแบบเกษตรกรรม มีผลผลิตรายได้จากเกษตรกรรมเป็นหลัก หรือประเทศใดประเทศหนึ่งหรือชุมชนใดชุมชนหนึ่งเป็นประเทศอุตสาหกรรม ก็จะมีผลผลิตทางอุตสาหกรรมเป็นหลัก จากนั้นระบบเศรษฐกิจนี้นะคะ ก็จะส่งผลสะท้อนถึงผลผลิตและรายได้ส่วนใหญ่ว่าชุมชนนั้นๆ มาจากระบบเศรษฐกิจแบบไหน นะคะ ข้อที่3นะคะ ขอโทษค่ะ ข้อที่3 ระบบการศึกษา ชุมชนแต่ละชุมชนนะคะ จะเจริญหรือว่าจะล้าหลังเนี่ย ระบบการศึกษาจะเป็นตัววัดระดับ ชุมชนใดที่มีระบบการศึกษาที่ขยายอย่างกว้างขวาง สมาชิกในชุมชนมีการศึกษาโดยเฉลี่ยที่แบบสูงนะคะ ประเทศนั้นหรือชุมชนนั้นๆ ก็ย่อมมีความเจริญที่มาก มีการถ่ายทอดวิทยาการความรู้และสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะคะ แต่ถ้าเกิดชุมชนไหนมีระบบการศึกษาที่ด้อยการศึกษาไม่มีการพัฒนาในเรื่องของการศึกษา ย่อมจะทำให้ องค์ประกอบทั้ง3องค์ประกอบก็คือมนุษย์สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและธรรมชาติสร้างขึ้น เป็นไปอย่างสับสนวุ่นวายนะคะทำให้เกิดส่งผลกระทบต่อการพัฒนาชุมชนนั้นๆ อาจจะทำให้ชุมชนนั้นด้อยพัฒนา ข้อที่4นะคะก็คือทางด้านศาสนา เป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์ขององค์กรภายในชุมชน โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ในขั้นพัฒนา ศาสนาในที่นี้รวมไปถึงความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การกระทำพิธีกรรมต่างๆทางศาสนานะคะ อิทธิพลของศาสนาเนี่ย มีอิทธิพลมากในการสร้างความสัมพันธ์หรือความเปลี่ยนแปลงอย่างของชุมชนได้อย่างมาก อย่างเช่น ชุมชนที่ทำพิธีกรรมบวงสรวง เชื่อว่าพระเจ้าเป็นคนดลบันดาลให้เกิด เหตุการณ์ต่างๆ เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ก็จะมีการทำพิธีการบูชาในแต่ละความเชื่อนั้นๆ สำหรับตัวบงการอื่นๆ นอกจากจะเป็น4ตัวบงการใหญ่ๆ ทั้งไม่ว่าจะเป็นการปกครองเศรษฐกิจการศึกษาหรือศาสนา ก็จะมีตัวบงการอื่นๆ อีกเช่น ตัวบงการที่ธรรมชาติสร้างขึ้นโดยที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมได้ เช่นการเกิดภัยพิบัติอากาศหนาวจัด หรือชุมชนนั้นๆ อยู่ใกล้ภูเขาไฟนะคะ องค์ประกอบเหล่านี้ก็จะมีส่วนสำคัญของชุมชนนั้น อยู่มากค่ะ จากที่กล่าวมานะคะ จึงสรุปได้ว่าการศึกษาชุมชนนะคะ ก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อทราบพื้นฐาน ของชุมชนนั้นๆ ความสัมพันธ์ของคนในชุมชน ความเชื่อเจตคติ และสภาพทางเศรษฐกิจ สภาพการปกครอง ความต้องการ และชุมชนในแง่มุมต่างๆ เพื่อเราจะได้ทราบถึงพื้นฐาน ทฤษฎีของชุมชนว่ากำเนิดมาจากอะไร และนำไปสู่การดูแลคุณภาพชีวิตของเด็กปฐมวัยให้ดีที่สุดค่ะ